อ่าโอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะวันนี้เราก็มาพบกับน้องแมวดำตัวอ้วนกลมอีกเช่นเคยนะฮะสำหรับวันนี้ผมก็จะมาแคสเกม Fall Guys นะครับผม โอเคฮะวันนี้เรามาอยู่กับน้องช้างแมมมอสนะฮะ <laughs> แมมมอสนี่ไงแมมมอสไง แมมมอสใส่กางเกงเอ่อกางเกงมวยฮะใช่ไหมไม่ใช่ดีกว่าบ็อกเซอร์นะฮะ เรามากับน้องแมมมอสและบ็อกเซอร์ของเขานะฮะอ่าดูงอของน้องแมมมอสผมซะก่อนนี่น่ารักไหมล่ะคุณผู้ชม วันนี้เราก็จะมาเอ่อแฟชกับ Ft.Esperer นะครับก็คือช่องของเพื่อนผมเองนะฮะโอเคเดี๋ยวเราจะ ทักทายเพื่อนผมกันสักแป๊บหนึ่งนะฮะฮัลโหลสวัสดีครับ ฮัลโหลฮัลโหล
สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับตอนนี้เราก็อยู่กับเจคุงนะฮะ Ft.Esperer นะครับผม อ่าวันนี้เจพร้อมไหม
พร้อม
<laughs> เปิดรายการเรียบร้อยแล้วนะ
อืมสัญญาณไม่ดีตอนนี้
อ๋อเล่นได้ไหมเนี่ยอันนี้ใช่ไอ้ใช่บอลเพชรนี่ปะ
ใช่ใช่
โอเคฮะ
<laughs>
วันนี้เราก็จะอยู่กับแมมมอนและก็บอลเพชรนะฮะโอเคไปเลยเจคุง อ่าฉากแรกนี้เราจะต้องไม่ตกรอบนะเจ
ได้ จัดไปเพื่อน
แน่นอนว่าเราจะหลอกใช้คนอื่นให้เขาผ่านประตูไปก่อนนะฮะแล้วเราค่อย ตามหลังเฮ้ยมันมี skin ไส้กรอกน่ารักดีอะ โอ้โห skin หลากสีสันมากนะคุณผู้ชมสำหรับแบบนี้
เฮ้ย skin ใหม่เยอะแยะเลยอ่ะ
ใช่คนที่เล่นบ่อยเขาก็จะซื้อ skin ได้ทุกวัน skin มันสุ่มมาเรื่อยๆเฮ้ยกู
เออ ไปลุย
กูสึกอยู่แถวแรกเลยว่ะเฮ้ยก็ต้องลุ้นแถวแรกเอา <laughs> เวทเฮ้ยโอ้ย
เอ้ย
เฮ้ยใจเย็นเพื่อนเฮ้ยทางนี้ทางนี้
ไอ้ยะ
โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้มีสิทธิ์มีสิทธิ์ตก <laughs> มีสิทธิ์ตกรอบ อย่าอย่าพึ่ง
เราจะไม่ตกรอบ
โอ้ย โอ้ยมันเบียดมันเบียด
มันจะไม่ใช่วันนี้
แมงเบียดนะคุณผู้ชมแมงเบียด เฮ้ยหลบไปหลบไป
เออเออไอ้กะไป
โอ้ย ลุกก่อนลุกเออกระโดดกระโดดข้ามหัวมันเออ
กันนะครับมัน
เอ้ย ประตูประตูหืม
เบียดกันจำนำ
เอ้ย
โอ้ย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 ไม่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 
โอ้ย หลังท้าย หลังท้ายไม่ได้
ไม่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 
เอ้ยลุกเร็วลุกลุกเร็วแม่หมอลุกก่อนลุกเร็ว
ไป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  เร็วเร็ว
<laughs> ได้อยู่ได้อยู่
กระโดดเข้าเส้นชัย
ได้อยู่เออเกือบเกือบไปเฉียดเฉียดนะเนี่ย ด่านไอ้นี้ไอ้นี้ที่โยกใช่ไหม
ใช่ยกยกไปยกมา
แผ่นโยก <coughs> โอเค เหมือนเคยฮะเราต้อง เข้ารอบนะฮะ
เราต้องเข้ารอบนะ
มันอยู่แถวสองว่ะ
ไป
<laughs> อยู่แถวสองว่ะเจ
โดด
เฮ้ย
ดึบ
สวยหรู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  สวยอยู่สวยอยู่
โอ้โอ้อย่าตกอย่าตก อย่าตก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 
สวยอยู่อืม
สวยอยู่
ฮะเดี๋ยวต้องติดท็อป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้ไม่สวยละ <laughs> อันนี้ไม่สวย แม่งเบียดล่วงไปเลยเวนเอ้ย
โอ้ยลวก
อ๋อเดี๋ยวใจเย็นคุณผู้ชมยังไปได้อยู่นะฮะ เฮ้ยเฮ้ย เย็นไม่ได้แล้วอืม ไปก่อน ตึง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 
อาชิบหายแล้วไม่น่าอ้อมเลย
เออได้อยู่
อุ้ยตกรอบแน่เลยไม่
ได้อยู่ได้อยู่
อย่านะอย่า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 
อ่า
โอ้ยเราแทบจะโหลเลยอ่ะ
เฮ้ยอย่าพึ่งนะจ๊ะ
ตั้งใจเย็นตั้งใจเย็น
อึดอ่าได้อยู่ได้อยู่ ไป เออดีมากลูก
เอ้ยเราจะไม่พลาดเราจะไม่พลาด
น้องไม่หมอนลูกพ่อ สวย
เรายังไม่พลาดเราไม่พลาดเรายังมีโอกาส
สวยหายแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อืมไป สวยสวย มันหมอนลูกพ่อทำได้ดีมาก เออติด top ติด top
ยังรอเจไปก่อนนะเฟิร์ส
เดี๋ยวรอลาก
เจกำลังตามไป
ตอนนี้อยู่ประมาณที่แปดอันนี้รออยู่เส้นชัยนะฮะรอรอลากเพื่อนไม่ให้เข้าเส้นชัย ผลักไว้ ผลักลง
กระโดด <laughs> ตั้งใจเย็นตั้งใจเย็นตั้งใจเย็น
ลงไปลงไป ลงไปสิวะ อืมรอให้คนเข้าเส้นชัยยากๆนะครับ เฮ้ยออกไป
โอ้ย
เออมันไม่ยอมล่วงไปอ่ะ อืม อ่ะเยอะเยอะไอ้กระบองเพชรนี่ไข่เจป่ะ
น่าจะใช่
ใช่ <laughs> เหรอวะไม่ใช่ดิไม่มีจุดขึ้นข้างบนเฮ้ยเข้าก่อนแล้ว
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เจตกรอบเหรอ
เอ้ยเอ้ย
ตกรอบอะไรคนสุดท้ายนะเว้ย นี่ด่านอะไรไม่เคยเล่นเลยอ่ะ โอ้ด่านลูกเลื่อนเหรอ ด่านใหม่ปะนี่ โอ้สิบเจ็ดคนโหสั้นๆเลย เฮ้ยมีแถวหน้าได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ เอ้ย เอ้ย อย่ามาใกล้ อยู่ชิดริมครับคุณผู้ชมชิดริม เอ๊ะผมว่าอันนี้ไม่ควรกระโดดนะหรือว่าควรเออควร โอ้มียิงผลไม้ไปด้วยโอ้ย อย่าพึ่งค่อยๆไปนะลูก อ๋อแมมมอส ค่อยไปช้าๆลูก โอ้ แม่งเอ้ย ค่อยๆไปลูกแมมมอส อีกนิดนึง นิดนึงเออ ค่อยๆไปลูก อุ้ยยะ สุดยอดน้องแมมมอสลูกพ่อเข้าไปที่สี่เลยครับ เรียบร้อยนะคุณผู้ชมเราก็ สามแมตช์เราก็ยังเข้ารอบนะฮะ คุณผู้ชมดูเนี่ยน้องไข่ เฮ้ยน้องไข่นก เฮ้ยอันนี้อะไรนะเป็นบอลเหรอ ตกรอบไปแล้วนะเป็นบอล อ๋อ ด่านนี้ก็ หลบสิ่งกีดขวางนะครับ มันจะเลื่อนมาเป็นบล็อกๆนะฮะให้เราอยู่ในพื้นตรงนี้ให้ได้นะ ก็ไม่น่ายากนะสำหรับผม คิดว่า คิดว่านะ เอาล่ะพวกน้องๆทั้งหลายอย่ามากวนใจเอ้ย ใครมันผลักวะเมื่อกี้ อืมอืมอืม อืมหลบไปเซ่อย่ามาขวางทาง ดันยังไงนะดันยังไงกดดัน พยายามอยู่ห่างผู้เล่นไว้นะฮะเฮ้ยต้องแคบต้องแคบ ยังได้อยู่นะครับ ไม่ค่อยมีใครเบียดใครเลยนะเนี่ยเฮ้ยอย่ามาจับ พวกนี้เนี่ย เออเอ้ยเฮ้ย เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบเกือบเฮ้ยยังอยู่นะยังอยู่ มีคนจับ เออยังได้อยู่นะฮะ เออ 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 นี่มันเหลือเยอะจังเนี่ย อืมหล่นๆไปบ้างสิ เออ เออโหยากขึ้นแล้วเนี่ยโห เหลืออยู่แถวแคบๆครับคุณผู้ชม เราอยู่ในท้ายไว้ฮะอยู่ในท้ายอย่าไปยุ่งกับใคร อย่าไปยุ่งกับใครฮะดีที่สุด เออโอ้โหโอ้โห โอ้โอ้ยังยังรอดฮะ เฮ้ย นึกว่าจะเคลียร์หมดมันผ่านแล้วเหรือ ขึ้นบน อ่าข้างบนภูเขาเนี่ยเหรอแล้วก็ไปหาถ้วยโหยนี่เป็นครั้งแรกนะฮะที่ผมจะได้สัมผัสถ้วย อืมอยู่แถวหน้าซะด้วย อืมแม่มอดูพ่อสู้เขา ตึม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 ออกซ้ายด้วยออกซ้ายออกซ้าย ซ้ายปลอดภัยไหมเนี่ย ได้อยู่นะฮะ อืมอืมอืม แม่งเอ้ยโดนก่อนเลยลูกหนึ่ง ไปค่อยๆไปลูกเออ thank you นะจ๊ะที่สะบัดให้ โอ้ได้อยู่นะได้อยู่โอ้นี่ได้ไหมเนี่ย อืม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  อืมโอ้ โหนาทีหนึ่งเฮ้ยใจะเย็นเพื่อน
เฮ้
โอ้โห
ย
ไม่ทันน่ะ
พร้อม
โอเคพร้อมนะไป รอบนี้เราก็จะ อยู่กับเจคุงนะรอบเมื่อกี้เจคุงหลุดไปก่อนนะฮะ ถ่ายนี่อีกแล้ว
<laughs>
เอาละมาถึงจะตกรอบหรือเปล่านะครับเจกุง
ไม่แน่นอน
ไม่หรอกมั้ง โอ้อยู่แถวสอง โอ้แถวสามเลยอ่ะได้อยู่
Go
แถวสามก็ได้อยู่นะครับ ไปเลยน้องแม่มอสลูกพ่อเฮ้ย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 
โอ้ยอย่าลวกอย่าลวกอย่าเพิ่งลวกอย่าเพิ่งลวก
มาถึงมาถึงเอ้ยเอ้ย เอ้ยเวทเอ้ย
เพิ่งลวกเออลวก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 เออ
แม่งก็ยังไม่ถึงไหนเลย โอ้ยเบียดเบียดเบียดอย่าเบียดเซ่
อ่ะลวกไหมลวกกันไปอ่ะ
อืมอยู่แผ่นนี้ก่อนอยู่แผ่นนี้ก่อน เออได้อยู่
ไป
เสร็จโจรเฮ้ย เฮ้ยพื้นพื้น
เออ
เฮ้ย
ไป
เฮ้ยเออ
เออ
โอ้ย
บายครับ
เสียวๆนะเนี่ยเสียวๆนะเนี่ย
ไป
ตึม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 
ยังมีโอกาสอยู่ยังมีโอกาสอยู่
เฮ้ยหัวเฟรนช์ฟราย คุณผู้ชมมีหัวเฟรนช์ฟรายเนี่ย
เฮ้ยเจอยู่หลังเฟิร์สนี่หว่า
หัวเฟรนช์ฟราย เจอยู่หน้าไม่เหรอเฮ้ยโถล่วงแม่งเอ
ใช่เกงลุงลุงป่ะใช่เกงลุงป่ะ
้ย เออ เจนำหน้าไปแล้วอะ
ยัง
น้ำเนี่ยเห็นอยู่เนี่ย
ไป
เฮ้ยเวรแล้วเจอที่โลไม่ได้นะ โอ้ยเจนำหน้าเฟิร์สอยู่เนี่ยตอนนี้เห็นอยู่
เอ้ยตกตกอุ้ยเกือบตกโอ้โห
ยังอยู่เรามาอยู่แผ่นเดียวแล้วเจ อยู่แผ่นเดียวกันแล้ว
เออเห็นละเห็นเฟิร์สละ
ไป
กระโดด
ไปสิเออ
กระโดด
เอ้ยกูต้องที่หนึ่งเออไปได้ที่หนึ่งด้วยว่ะ
ไม่ไม่อันนี้ไม่ได้ไอ้เฟิร์สเป็นขึ้นก่อนเจงว่ะ
โอเค <laughs> ไปแล้วเว้ยขอติด
มาหลังเจเดี๋ยวนำไปนำ
top ก่อน จะได้
ไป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 
จะได้อยู่แถวหน้าๆขอติด top ก่อน
อย่ามาพักเอ้ยอย่า
วันนี้อะไรนักมวยมีนักมวยด้วยคุณผู้ชมนักมวยโดนดึงทำไมตัวเป็นงั้นนะ ตัวเอียงไว้ตัวบักไว้ นี่นั่นหัวอะไรหัวมะเขือเทศเหรอ
เออมีหัวมะเขือเทศว่ะชอบอ่ะ
ไอ้มะเขือเทศกับสับปะรดไปจับมืออะไรกันอะ
เออ
เฮ้ย เนี่ยไอ้ คุณผู้ชมดูหัวมะเขือเทศกับกับสับปะรดนะเขาทำอะไรกันนะ อ้าว เล่นมากเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ตกรอบนะเล่นมาก
ตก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 อ้าวมะเขือตก
มัน
มะเขือตก
มันแต่เล่น
ก็คือด่านเนี้ยจะไม่เคยมีใครรอดถึงสิบคน
จริงเหรอ
ใช่ ถ้าผ่านด่านถ้าผ่านรอบนี้นะคือสามารถไปชิงได้เลย
เฮ้ยโหขนาดนั้นเลยเหรอ
โหสุดๆรอดู
ด่านแล้วเนี่ยโอ้โห อยู่แถวหน้าเว้ย อ่าแถวหน้าได้เปรียบเอ้ยโอ้โหแม่งเบียด
ตกรอบเยอะ ไป
อ๋อ
ด่านนี้เราต้องใจเย็น
ไม่ขอเดินอ้อมก็ได้ ตึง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  ไม่รีบไม่ร้อนจ้าไม่รีบไม่ร้อน
ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
โอ้ แม่งเหมือนมีคนรีบ ตึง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  ตึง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  ไป ช้าๆลูก
ไป
ช้าช้าได้พระได้งามโอ้ย โอ้ยโอ้ปราบเซียนจริงด้วย ตึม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 
เอ้ยอย่า
ตึม เฮ้ยอย่าเบียดสิวะ
เฮ้ยอย่าเบียดดิเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยด่านปราบเซียนว่ะใช่ใช่ยากเนี่ย อุ้ยยากยาก
อืม
อืม เอาให้ได้ไหมเนี่ย ได้ไหมได้ไหม ได้ไหมครับ
โอ้ยรอด
โอเจรอดเหรอ
ยัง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 
เฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งซิ รอเพื่อนด้วย
เฮ้ยอย่าจับเอ้ย
ตึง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  ตึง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  ตึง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 โอ้ยเหี้ย
ไป
เวนเอ้ยไม่น่ารีบเลย ขึ้นนี้ได้ไหมอ่ะ มันไม่ให้ขึ้นข้างๆเหรอ
Yes
มันขึ้นข้างๆไม่ได้เหรอวะเจ
อ่ะ
เกาะข้างๆไม่ได้
ไม่แต่แต่จะเกินสิบคนว่ะ
โอ้ยโหล่วงอีกแล้ววะ ตรงนี้ยากว่ะเอาเรียบร้อย เจลาก่อนตกรอบ ตอนนี้ผมก็ตกรอบแล้วคุณผู้ชมเรามาอยู่กับเจคุงนะฮะเจคุงตัวไหนวะ กระบองเพชรปะ
กระบองเพชร
นู่นนะฮะกระบองเพชรตัวไหนวะปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ เอ้ยนี่ตัวนี้ตัวเจฮะกระบองเพชร รอดูเจฮะ
เหมือนโดนกดดันไงไม่รู้
เรามารอดูเพื่อนของผมกันนะว่าเขาจะได้ที่หนึ่งหรือเปล่านะครับ ไอ้ด่านนี้มีสิทธิ์ได้ที่หนึ่งนะเจงอยู่ข้างบนอยู่เลย แต่ถ้าหล่นลงไป
แต่คนอยู่ล่างดีได้เปรียบ
หล่นลงไปก็ไม่ใช่ว่าจะดีนะอาจจะหล่นไปยาวๆเลยนะ
ใช่
นั่นไงว่าแล้วยาวเลย <laughs> ยาว สวัสดีคุณผู้ชมสี่ท่านนะครับที่เข้ามาชมนะครับใครที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้กับน้องแมวดำตัวอ้วนกลมด้วยนะครับขอบคุณมากเลยตอนนี้เราก็อยู่กับเจคุงเพื่อนของผมนะฮะตอนนี้ผมตกรอบไปแล้วนะฮะ เจสู้เขาไปอย่าเพิ่งรีบล่วงไปนะ เฮ้ยเฮ้ยตรงนี้ล่วงได้นะเนี่ยมีข้างล่างอยู่เออล่วงได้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 อยู่
ไอ้ไอ้ เออ เออเออ
ได้อยู่ได้อยู่ เอ้ยเจมีสิทธิ์ได้ที่หนึ่งนะเนี่ย อ่า
ทำไม่พลาดนะ
โอ้ยข้างล่างรูเพียบเลยอ่ะอย่าเผลอล่วงลงไปนะ สวัสดีคุณผู้ชมห้าคนนะฮะที่เข้ามารับชมกับเกม Fall Guys นะครับผมใครที่เข้ามาก็ <laughs> ไง
อ้าไม่
ว่าแล้วอยู่ข้างบน ล่วงทีเดียวเลย
บอกเร็วอยู่ข้างบนอ่ะไม่ใช่ว่าจะดีนะไม่เสียเปรียบ
เออมันไม่เห็นพื้นล่างไง
ใช่
จริงๆก็หันได้นะหันหัวได้หันมุมกล้อง ตอนนี้เพื่อนผมก็ตกรอบไปเรียบร้อยฮะตอนนี้เหลือไอ้นกดีโดกับอะไรอะ กับลายทหารอะ <laughs> ลายทหารลายทหาร
ลายทหาร
เออเรียบร้อยทหารร่วมไปก่อนเว้ยเออนกดีโด
อ่า
นกอะไรวะเนี่ย ไอ้นี่นกอะไรนะหัว
นกอะไรนกแก้วปะ หรือนกนั่นปะ
ไอ้นกเงือกนกเงือกนกเงือก
นกแก้วเออใช่นกแก้ว
อะไรวะอันนี้คืออะไรเหรอ
เอาน้ำแข็งกับโซดาขึ้นมาให้ต้ม
ได้ได้เดี๋ยวจบด่านนี้กัน
เฮ้ยเตะบอลโอ้โหรอคอยมานานแล้วแมตช์นี้
เราอยู่ทีมสีอะไรเนี่ย เราอยู่ทีมเหลือง
อ่าเราต้องคว้าชัยนะเจ๊ ไป
เราต้องไปชิงด้วยกัน
มาถึงกูก็ล้มเลย
เฮ้ยเราต้องชิงด้วยกันเราต้องชิงด้วยกัน
ดึงตึงตึงตึงเออ มาแล้วจ้ะ อืม
ชึบ
บอลสิ หักบอลสิเออเอ้ยสวยหนึ่งศูนย์ของเรา
สวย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 
หนึ่งศูนย์ของเราดิ หนึ่งศูนย์ของเรา
เอ้ย
สวยสองศูนย์เออ
สวยสวย เราลูกใหม่เราลูกใหม่
สุดค่อยแหน่ เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ <laughs> ลูกลับบี้ดีกว่า มีลูกลับบี้ด้วยคุณผู้ชม เฮ้ยสามศูนย์สวย
โอ้ยสวยอันนี้
สี่ศูนย์ไปดิ
เราลูกต่อไปเราลูกไหม
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยสี่ศูนย์ไปเออสวยเพื่อนลูกนี้ลูกนี้ลูกนี้พี่ขอลูกนี้พี่ขอลูกนี้ซิโก้ขออย่า
เออสวยสวยสวย อืม
อย่าสิวะ เฮ้ย หืมเฮ้ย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 ใช่ละไม่ใช่ละอย่างนี้ไม่ใช่สิ่งต้องการนะฮะ
มาไปละ
สวยเพื่อนศูนย์หน้ามาแล้วศูนย์ศูนย์หน้ามาแล้ว ศูนย์หน้ามาแล้วเว้ย หม่งให้โดนสิวะหม่งแล้วเพื่อน เฮ้ยใจเย็นๆเฮ้ยเฮ
เฮ้ยเฮ้ย
้ ยโกโกเออสุดยอดเพื่อน โอ้เซฟได้สุดยอดเฮ้ยเซโก้กองหน้ากองหน้าเป็นของกูลูกนี้ไปไปสิวะ
สุดโคย ติดอะไรที่หนาวเนี่ย
ไปดิ
หม่งลง
เอ้ยลูกแรกเออแล้วแหละไป
หม่งลงหม่งลง
ไปเออแหม
เออ
ว่าไงท้าทายศูนย์หน้าว่าฝั่งเรามีโกชั้นยอดฮะ ไปอีกสักลูกไปเอาหกศูนย์ เออสวยเพื่อน
มองลม
หลบไปสิกินไข่ไปกินไข่ไป
มอง
เอ้ยนั่นแหละนั่นแหละ
ลูกนึงเออได้แล้วลูกนึง
นั่นแหละ เจ็ดศูนย์ไปดิ เจ็ดศูนย์
เราลูกใหม่เราลูกใหม่
เจ็ดศูนย์
จับเก่งใช่ไหมเออมาคุณจับคืนจับคืนไม่โกง
เจ็ดศูนย์โอ้โห เจ็ดศูนย์ได้ไหมอ่ะ อย่านะเพื่อนต้องให้มันกินไข่เพื่อน ส่งมาส่งไหมเพื่อน สวยเอา <laughs> ลากเข้าโกตัวเองไป เจ็ดศ
ยังูไม่จับ
นย์ เจ็ดศูนย์นะผู้ชมสวยเพื่อนโอ้โหส่งให้ศูนย์หน้าได้อย่างแม่นยำ
สีฟ้า
ศูนย์หน้ามาแล้วศูนย์หน้ามาแล้ว ศูนย์หน้ามาแล้วเจ๊เหี้ยติด ติดติด เอออย่านะจ๊ะขอเจ็ดศูนย์เฮ้ยเฮ้ยลูกนั้นลูกนั้นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโก โก โกเออมองไว้ก่อน โหม่งไปก่อนสิเออสวยแปดศูนย์ไปเลยแปดศูนย์
เออ
แปดศูนย์เพื่อน ลากบอลไปบ้านเราไปลากบอลไป
ไปแสนศูนย์
ขอยิงเออไม่เอาดีกว่าล่วงไป แปดศูนย์นะผู้ชมแหมค่อนข้างขาดลอยนะ ซื้อตัวมาเยอะ
เหมือนตัวถ่วงเลยว่ะ
<laughs> บอกเลยว่าซื้อ บอกเลยว่าซื้อตัวมาเยอะ ทีมสโมสรจะชัดรอบนี้ For Mountain นะครับด่านนี้ผมยังไม่เคยได้เลยสรุปมันต้องปีนมงกุฎไปหรือว่าแค่แตะเฉย
จับกดจับ
กดคลิกซ้ายจับเหรอ
น่าจะ
ไป ไปแล้วไปแล้วเอ้ยทำไมหล่นลงมาไม่สวยเลยเนี่ย
ไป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  ไปไปมงกุฎมันต้องเป็นของเรามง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 
แค่หล่นลงมาก็ไม่สวยแล้ว
มง มงมงมง
อืมหลีกเลี่ยงหลีกเลี่ยงหลีกเลี่ยงศัตรูฮะหลีกเลี่ยงศัตรู
มงมงมง เราต้องการมงอุ้ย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 
เอ้ยเอ้ ย เอ้ย
ไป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 ยังมีลุ้นอยู่ยังมีลุ้นอยู่ยังมีลุ้นอยู่
เฮ้ย เอ้ย เอ้ย เอ้ย
มงยังมีลุ้นอยู่ยังมีลุ้นอยู่
ไปฮึบโอ้โหโอ้โหคอน
เอ้ยเอ้ย
เอ้ยโจรสลัด
ยังมีโอกาสอยู่
โจรสลัดอย่าพึ่ง
มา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 มงมันต้องเป็นของเจ๊
โอ๊ย เวละ โอ้
เย้
ผมไม่กูช็อตเลย เฮ้ยไม่เป็นไรฮะอย่างน้อยเพื่อนเราก็ได้ฮะ เจคุงได้มงกุฎแรกไปในในซีซั่นนี้นะครับ โอเค โอเคครับคุณผู้ชม
โอเค
เดี๋ยวขอปิดรายการก่อนครับคุณผู้ชมสำหรับ Fall Guys นะครับกับช่องน้องแมวดำตัวกลมครับสำหรับใครที่เข้ามาชมในครั้งแรกก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้การแฟตกับ Ft.Esperer ก็ต้องจบเพียงเท่านี้นะครับ โอเคเจคงเดี๋ยวเราต้องลากันไปก่อนแล้วนะนายจะต้องไปทำอะไรนะ
ครับ
จัดดอกไม้เหรอ
ไปช่วยจัดผลไม้ไว้ตุดไว้ผัดจีนพรุ่งนี้ครับ
อ๋อไว้จะจีนพรุ่งนี้นะครับโอเคเอาไว้เจอกันพรุ่งนี้เจ
โอเค
โอเคครับ
โอเคครับแล้วก็สำหรับช่อง Ft.Esperer นะครับก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับดึกๆนะครับผมไม่แน่ใจว่าจะเล่นเกมอะไรนะก็สำหรับขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมกันนะครับแล้วก็ฝากรบกวนกดติดตามเพจ Ft.Esperer ไว้ในใจของทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายนะครับ
จุ๊บๆนะจ๊ะ <laughs> ทิ้งท้ายด้วยนี่ โอเคปะ